ครับรีวิวบรรยากาศหน้าร้านวันนี้ทางร้านมีโอกาสต้อนรับ
อันนี้เรา เขาเอาได้
โกเกียกอีกครั้งหนึ่งลูกค้า
ไม่เยอะหรอก
VIP
ฮะ
ทำงานกับผมน่าจะเกิน
ไม่เยอะหรอกเพราะ
20 ชิ้นแล้ว
ไม่ต้องรื้อ
เที่ยวที่แล้วเนี่ย
ไม่ต้องดูไง
ครับ
เออไม่ต้องดูไป
อุดหนุน หยกพม่าชิ้น VIP ไป
เพราะว่ามันไม่เยอะไง
วันนี้มารับอีกชิ้นหนึ่งนะครับลองดูชิ้นนี้
ถ้าเยอะต้องรื้อหัวออกงานใหญ่
ไม่ต้องเอาหรอก
นี่
อันนี้เรา
แค่
หยกพม่า Green Apple นะครับ
ขยายเอาได้
ขยายให้ยืมครับ
แล้วก็มาคัดเลือกไป เดี๋ยวมาชมชิ้นก่อนหน่อยนึงช่าง
ประมาณ
อันนี้ชิ้นก่อนที่รับไปทั้งสองชิ้นนะครับ ทำไมถึงมาใช้บริการที่ร้านต่อเนื่องเฮีย
อ๋อบริการ
นี่เป็น 10 กว่าชิ้นแล้ววะ
อะไรที่นี่บริการดี
บริการดี
ตรงจริงใจตรงไปตรงมา
จริงใจตรงไปตรงมา
ไม่มีล็อกแรกไม่มีงั้น
ไม่ล็อกเล็กโอ้ยเฮียซื้อไป
อืม
น่าจะเกินแสนแล้วนะครับนี่สองชิ้นล่าสุด
อืม ตรงไปตรงมาไม่มีงั้น
หยก ตรงไปตรงมา
มีได้ไม่ได้ไม่ได้ตรงไปตรงมาหมดเลย
ได้ครับก็บรรยากาศ
อืม บางดี
รับสองชิ้นแล้ววันนี้ตัดต่อไซส์ขอบคุณเฮียมากไว้วางใจสนับสนุนกันครับบรรยากาศหน้าร้าน
อืม ครับผมครับผม
ไปครับ
ครับฮะ
เอาผม
ขอให้ทุกท่านเจอกับสิ่งที่ดีครับ วันนี้ช่วงเย็นยังไงพบกับกิจกรรมไลฟ์สดด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับ
อืม
Bagaikan langit di sore hari, berwarna biru, sejuk hatiku. Menanti kabar yang aku tunggu, peluk dan cium hangat untukku. Bagaikan langit di sore hari, berwarna biru, sejuk hatiku. Menanti kabar yang aku tunggu, peluk dan cium hangat untukku.